สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพิมพิชายืนนาน เลขที่ สามสิบสองมสองทับสิบค่ะ เสนอโดยคุณครูกนกศศิวรรณบุญก้านตรงค่ะ และในวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักเกี่ยวกับต้นไผ่ หน่อไม้ แล้วก็การขยายพันธุ์ไผ่กันค่ะ ต้นไผ่นะคะ เป็นต้นไม้ที่มีอายุยืนยาวราวๆ สิบถึงหนึ่งร้อย ปี และต้นไผ่เนี่ยนะคะ ก็จะมักอยู่รวมกันเป็นกอใหญ่ๆ และไผ่นะคะจะอยู่ในตระกูลหญ้า และถือได้ว่าเป็นต้นหญ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ทั่วโลกมีไผ่มากกว่า หนึ่งพัน ชนิด ส่วนในประเทศไทยของเรานะคะ พบมากกว่า หกสิบ ชนิดค่ะ ซึ่งไผ่ที่เรากำลังเห็นอยู่นะคะ จะเป็นไผ่เลี้ยงนะคะ ไผ่สืบพันธุ์โดยการแตกหน่อ หน่ออ่อนของไผ่เป็นอาหารสำหรับสัตว์ป่าหลากหลายชนิดรวมทั้งมนุษย์ด้วยนะคะ ไผ่สามารถเจริญเติบโตได้ดีในที่ราบหรือที่ราบเชิงเขาที่มีดินปนทราย มีการระบายน้ำได้ดี น้ำไม่ท่วมขัง ถ้าน้ำท่วมขังเป็นเวลานานนะคะ จะทำให้ไผ่ชะงักการเจริญเติบโต อาจจะถึงขั้นตายได้นะคะ โดยเฉพาะไผ่ที่เริ่มปลูกใหม่ๆ และต่อไปนะคะ เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับหน่อไม้กันนะคะ หน่อไม้นะคะก็คือหน่ออ่อนของต้นไผ่ที่แตกหน่อแยกตัวออกมาจากต้นไผ่ สามารถรับประทานได้นะคะ หน่อไม้เนี่ยนะคะ นิยมนำไปประกอบอาหารเมนูต่างๆ เนื่องจากจะมีรสชาติอร่อยและคุณค่าทางโภชนาการสูงมากๆเลยค่ะ ประโยชน์ของหน่อไม้นะคะ หน่อไม้มีกากใยอาหารที่ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ ลดความเสี่ยงอาการท้องผูก นอกจากนี้ยังมีแคลอรี่ต่ำ จึงสามารถรับประทานได้และเหมาะสมสำหรับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนัก นอกจากนี้ยังมีโปรตีน โพแทสเซียม วิตามิน เอ และแคลเซียมอีกด้วย หน่อไม้มีลักษณะผิวสีเหลืองอ่อนนะคะ รสชาติกรุบกรอบ นิยมรับประทานในทวีปเอเชียและอีกหลายประเทศทั่วโลก ส่วนในประเทศไทยของเราเองนะคะ ก็นิยมทานกันมากในทุกภูมิภาคเลยของประเทศไทยนะคะ โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานของเราเองนั่นนะคะ ถ้ามีลักษณะสูงยาวขนาดนี้แล้วนะคะ ไม่สามารถที่จะนำไปประกอบอาหารได้นะคะ การขยายพันธุ์ไผ่นะคะ การเจริญเติบโตของไผ่นะคะ จะไวมากเมื่อเทียบกับไม้โหไม้ใช้ต้นทั่วไปนะคะ ไผ่ทุกชนิดจะมีการขยายพันธุ์ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ จะต่างกันที่ช่วงระยะเวลาในการเพาะพันธุ์ ช่วงเวลาที่เหมาะกับการขยายพันธุ์ที่สุดนะคะ ก็คือช่วงฤดูแล้งนั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีการขยายพันธุ์ไผ่นะคะ ที่เราจะมานำเสนอให้ทุกคนดูก็คือการขยายพันธุ์แบบเพาะเมล็ดนั่นเองค่ะ ซึ่งไผ่นะคะก็จะมีการออกดอก ถ้ามีการออกดอกนะคะ เราสามารถเก็บเมล็ดไผ่นำมาเพาะเมล็ดต่อโดยเราจะคัดเมล็ดที่สมบูรณ์นะคะ แล้วเราก็นำเอามาเพาะในแปลงพ่นหมอกนะคะ เราจะขีดเป็นร่องเป็นร่องไว้นะคะ เราใช้ดินแกลบเผานะคะในการเพาะปลูก หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะโรยเมล็ดไผ่นะคะ ลงไปตามแนวร่องของเราที่เราขูดไว้ แล้วก็จะใช้แกลบเผานะคะ กลบไว้ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนี้เราก็จะตั้งเวลาในการรดน้ำ ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่รับชมคลิปของเราจนจบเลยนะคะ